มีวันที่โลกจะไม่เหมือนเดิม วันที่พระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก ไม่ใช่เพราะธรรมชาติเปลี่ยน แต่เพราะพระบัญชาของอัลลอฮ์เริ่มต้นบทสุดท้ายของโลก ที่ไม่มีวันถอยกลับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วันกิยามะห์จะไม่มาถึง จนกระทั่งดวงอาทิตย์จะขึ้นจากทางทิศตะวันตก และเมื่อมันเกิดขึ้น ประตูเตาบัตหรือการกลับใจจะถูกปิดตลอดกาล วันนั้นจะไม่มีประโยชน์อีกแล้วที่ใครจะร้องไห้ เพราะการกลับใจจะไม่ถูกตอบรับ และสมุดบันทึกของเราก็จะถูกปิดในสภาพที่เป็นอยู่ พระอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันตกเท่ากับประตูเตาบัตได้ปิดตลอดกาล ใครที่ยังไม่ได้ขออภัยจะไม่มีโอกาสนั้นอีกเลย ใครที่ยังหลงระเริงในดุนยาจะรู้ว่าเวลาหมดแล้วจริงๆ อัลลอฮ์ตรัสว่าในวันที่บางคนพูดว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงส่งข้ากลับไปอีกครั้ง เพื่อที่ข้าจะได้ทำความดีที่ข้าเคยละเลยไว้ แต่คำขอนั้นจะไม่ได้รับการตอบกลับ เพราะเมื่อเวลาหมดแล้ว แม้แต่หนึ่งวินาทีก็ไม่สามารถขอคืนได้เลย ทุกลมหายใจในวันนี้คือโอกาสสุดท้ายของใครบางคน อย่ารอที่จะให้ถึงวันที่ไม่มีทางที่จะหวนกลับ เพราะความเสียใจในวันนั้นจะไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้ว เราไม่รู้ว่าดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนทางเมื่อไหร่ แต่เรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเราแล้วว่า และอัลลอฮ์ได้ให้สัญญาไว้ และในวันที่บางสัญญาณของพระเจ้าของพวกเจ้าปรากฏออกมา ความศรัทธาของพวกเขาจะไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไป จุดสมดุลไม่ใช่การกลัววันสิ้นโลกจนลืมใช้ชีวิต แต่คือการใช้ชีวิตด้วยอิหม่าน ไม่ประมาท ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง และใช้ทุกวันให้เหมือนเป็นวันสุดท้ายเพื่อเตรียมพบพระองค์ ดวงอาทิตย์ยังคงขึ้นทางทิศตะวันออก วันนี้ยังมีเวลาให้กลับใจ แต่ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยว่าพรุ่งนี้มันจะขึ้นจากทางทิศไหน